โอเคผมขอกีสวิดับกราบสวัสดีกุลสตรีไทยทุกๆที่ทุกๆบ้านทุกๆเมืองทุกๆปีทุกๆพศทุกๆคริสตศักราชกันเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะตอนนี้เรามาอยู่ในเกมผีนะครับผมท่านผู้ชม ก็ มีน้องๆส่งมาครับผมว่าเกมนี้น่ากลัวที่สุดในโลกนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้มันน่ากลัวมากแค่ไหนนะแต่ฟังจาก sound เนี่ย คือแม่งก็ค่อนข้างที่จะหลอนเหมือนกันนะเว้ย เออ คือจะบอกอะไรให้ว่าคือผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะสำหรับเกมนะถ้าชีวิตจริงผมก็ วิ่งแหละเออ ใครจะยืนอยู่อย่างนั้นน่ะวิ่งอย่างเดียวเลยเนี่ย เออไม่พูดอะไรมากแล้วกันตอนนี้เราไปกดเพลย์เลยแล้วกันอะ เออเขาบอกว่า อ่า S Y S สามสิบเอ็ด สองศูนย์ศูนย์แปด I H M J M อันนี้มี B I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  D S A อืม เขาบอกเราว่า วันนี้มีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น ที่ร้านข้าวมันไก่ ผม ไปสั่งข้าวมันไก่ มา ห่อกลับบ้าน หลังจากนั้น ผมกลับไปถึงบ้าน เปิดกล่องข้าวมันไก่มาไม่เจอไก่ มันเหมือนเป็นวิญญาณไก่ แต่ มีพ่อของผม มาเบิร์ดกะโหลกผม แล้วก็ กลับด้านกล่องข้าวมันไก่ ปรากฏว่าไก่ยังอยู่ ที่ผมเปิดมาคือด้านหลัง อืมเรื่องราวน่าสนใจ ก็เลยเห็นแต่ข้าวอ๋อ หลอนมากเรื่องนี้ ไปเริ่มกันเลย <laughs> ไปตอนนี้เรามาอยู่ใน ที่ไหนวะ ที่ไหนเนี่ย แล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้ท่านผู้ชม เราเจอคนตีกันด้วยเฮ้ย ไวเป้งหรือเปล่า ไม่น่าใช่แล้ว อันนี้อะไรเนี่ยปลาทูเหรอ อืมปลาทูตัวใหญ่ยังวะ เนินเขานี่หว่ามองไงเป็นปลาทูวะเนี่ย เฮ้ยแต่มันก็เหมือนปลาทูนะเฮ้ย ทุกคน ยังอยู่กันไหม มีใครอยู่ตรงนี้ไหม เงียบกิ๊บนี่อะไรเนี่ยอ๋อรูปปั้น ใครวะเนี่ย ลุงสำลี <laughs> ใครว่าลุงสำลีกูเรียกมั่วมั่วซั่วหมดแล้วเนี่ย เชดรูปโคตรน่ากลัวเลย หน้าตาเหมือนแบบพ่อมดอะดูรูปลักษณะแล้วเนี่ย แล้วอันนี้เขาถือช้อนอยู่ใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือเขากำลังชี้อยู่ใช่ไหมเนี่ย อันนี้ช้อนนะล้านล้านอันนี้เชี่ยรูปนี้ยังหลอนเว้ยดูหน้าเขาดิ คือมันแบบ ดูแบบเละๆหน่อยอ่ะมันเป็นแบบภาพวาดระบายสีอ่ะเออมันดูแบบสีน้ำอะไรเงี้ยมันดูเละยังไงไม่รู้ เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้ด้วยแล้วปลั๊กก็ไม่มีด้วย เอามาทำไมอ่ะนี่คือเอ้ยวิทยุ ไม่มีสัญญาณอะไรเลย อันนี้คือเราออกไปได้เลยไหม เชียร์ออกไปได้ด้วย อันนี้ก็คือ น้ำใช่ไหมเนี่ย กดไม่ได้ด้วยเอ้า มีอะไรให้กูทำบ้างเนี่ย ประตูเปิดได้ไหม เอ้าประตูเปิดไม่ได้ เอาเวรกรรมแล้ว ยังไงเนี่ยลิฟต์อ่ะ ลิฟต์ก็ไม่เปิดลิฟต์พังหรือเปล่า แล้วคือให้อยู่ในนี้เหรอเอ้ยกุญแจ กุญแจกุญแจกุญแจ นี่แหละมีที่ให้เราไปละ อ้าว เอ้าทำไมเปิดไม่ได้วะอันนี้อะไรเนี่ย คนบินได้ เย็ดแค่ ไอรอนแมนบอนี่ ทำไมตัวใหญ่กว่ากว่าเพื่อนเลยล่ะนะ อันนี้เอ้า อ๋อตรงนี้เปิดได้ เจ๊ สัตว์ถอยก่อนถอยก่อน ทำไมลิฟต์มันเป็นอย่างนั้นนะ เอ้า มันมันดำปิดปีอย่างนะ มันไหม้ใช่ไหมไฟไหม้ใช่ไหม ลิฟต์แบบไม่น่าเข้าอ่ะ แล้วแบบเครื่องมันก็ไม่น่าแบบจะใช้ได้อ่ะ เอออ่ะไปก็ไปวะ มันไม่มีที่ไหนให้เราไปแล้วเนาะ ไม่อยากไปแล้วว่ะ มีที่เปิดไหมไม่มีด้วย เอาเวรกรรมแล้วไง แล้วคือเราต้อง หลบก่อนได้ไหมเนี่ย ทำไมมันมืดอย่างนั้นนะข้างหน้าเรา เฮ้ย มีที่กดลิฟต์ไหมเนี่ย เอ้ากดไม่ปิดซะด้วย ชิบหายแล้วแม่งมืดชิบหายเลย นี่ใช่ประตูหรือเปล่าวะท่านผู้ชม เหมือนเหมือนเหมือนประตูนะ หรือเราต้องออกไปกดประตูวะ ว่าเรามีกุญแจอยู่ใช่ไหมล่ะ เปิดเปิดประตูก็ได้วะ อ้าว ไฟติดเฉยอ้าวอุ้ยเหี้ย ประตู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  ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เปิด เอ้า คือ จบแล้วเหรอ เอ้า เอาจบแล้ว What คือรูปภาพยังหลอนกว่าเมื่อกี้อีกอะ เอ้า อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้จบ มันจะจบแบบนี้ไม่ได้ ทำไมมันเป็นเช่นนั้นเล่า เออ ไอ้เหี้ย เอ้ย อะไรเนี่ย เออ ช่างแม่ง ครับผม คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามอะไรให้ผมด้วยนะครับผม ก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปเกมอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เพราะว่าจะ ค่อยๆทยอยทำให้นะครับผม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนจบนะครับผู้ชมนะ ก็ ไปก่อนนะครับผมท่านผู้ชม รักนะ จุ๊บๆ อ่า